ตม ว่าตม ทุกคน ทุกคนคือแบบตอนนี้คือแบบฝนตกน้ำป่าไหลหลากไหลทะลักมากนะผมตอนนี้คือแบบ น้องตมคือแบบเราไม่รู้เลยนะผมว่าแบบติดอยู่ตรงไหนนะผมคือ มีดินถล่มอย่างนี้นะทุกคน ตม ม ตม ติดอยู่ไหนเนี่ย ตม ตม ตมอยู่ไหนเนี่ย โอเคนะทุกคนคือแบบ ช่วงนี้คือแบบมันมีฝนตกหนักน้ำท่วมสูงนะ คือแบบผมอยากให้แบบ เพื่อนๆหรือน้องๆหรือแบบหลายๆคนครับผม ที่แบบ ต้องเดินทางหน้าฝนหรือว่าอะไรต่างๆครับผมคือแบบตอนนี้คือแบบที่หมู่บ้านหรือว่าอะไรคือแบบ คือน้ำสูงขึ้นนะทุกคน ตอนนี้คือแบบน้องตมติดตรงไหนนะแล้วก็ช่วงนี้นะผมคือฝนตกหนักนะผมแล้วก็คือแบบมีพายุแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะอันตรายมาก ตอนนี้คือตมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย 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 นี่ตมใช่ไหมเนี่ย มอ ไม่เป็นไร จะพาตมกลับบ้านดีกว่า อ่ะ หมอ หมอ ตื่นลืมตา
ผมติดตามไม่ได้ครับ
โอ้โห อันตรายมากนะทุกคนกับน้ำป่า ไปเดี๋ยวจะไป พาไปหาที่ล้างเนื้อล้างตัว มามามาหมอรีบอาบน้ำ มามา มา โอเคนะครับทุกคนคือแบบช่วงนี้นะผมคือ การสัญจรอะไรก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะดูครับผมคือก็จะมีแบบชาวบ้านต้องแบบเดินทางหรือว่าอะไร ยากลำบากพอสมควรนะเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะยิ่งแบบถ้าเกิดจุดไหนน้ำท่วมสูงๆนะผมคือตอนนี้ในหมู่บ้านนี่คือแบบ อาจจะมีเป็นบางจุดเนาะคุณตมแต่ว่าตอนนี้นะครับทุกคนอย่างแม่น้ำเมยคือแบบมันเริ่มขึ้นสูงพอสมควรนะคือมีเจดีย์หรือว่าอะไรหักลงไปด้วยนะผมแล้วก็ที่หลักๆคืออันตรายสุดๆคือแบบต้องกลัวดินถล่มนะครับทุกคนโอ้ก็ขอให้แบบเพื่อนๆระมัดระวังกันด้วยนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะผมไปดูจุดที่แบบน้ำส่งขึ้นน้ำท่วมนะครับผมนี่ตรงนี้น้ำก็น่าจะแบบเพิ่งลดลงใช่ไหมครับคุณตมครับผม
ใช่ครับ
เพราะว่าดูนะครับทุกคนนี่นะ ดูเห็นไหมครับผมคือแบบค่อนข้างที่จะแบบอันตรายนะอันนี้คือแบบดีที่แบบน้ำมันเบาบางลงนะผมเพราะว่าแถบนี้มันจะเป็นแบบจุดโรงเรียนจุดแบบบ้านเรือนอะไรต่างๆนะแล้วก็อันนั้นเป็นแบบที่เลี้ยงหมูหรือว่าอะไรนะผมคือน้ำสูงกว่านี้คือถ้าน้ำท่วมสูงกว่านี้ก็คือ หมูอาจจะลอยน้ำได้ครับผมโอเคแล้วก็ คุณตมก็เมื่อกี้ติดดินเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากเลยครับ
โอ้คิดว่าถ้าแบบติดเยอะกว่านี้นี่คุณจะรอดไหมครับ
ไม่รอดครับรอดครับ ผมมีพลังพิเศษแบบ อย่าอยาก
โอเคมาทุกคนคืออันนี้คือเราพาเพื่อนๆมาดูคร่าวๆนะผมว่าแบบช่วงแบบหน้าฝนมีความอันตรายยังไงอะไรต่างๆนะผมไปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูครับผมเพราะแบบตอนนี้คือน้ำท่วมแม่น้ำเมยสูงแค่ไหนแล้วครับผมไป โอเคทุกคนตอนนี้นะผมนี่เราพาเพื่อนๆมาดูแบบจุดที่แบบน้ำเริ่มขึ้นคือแบบดูครับผมน้ำมันค่อนข้างที่จะแบบสีแดงอันตรายเลยนะครับผมคืออันนี้คือถ้าเกิดแบบ ยิ่งแบบผม ยังไงครับทุกคนยิ่งแบบน้ำหลากแรงๆกว่านี้คือแบบอาจจะมีอันตรายที่เกิดจากเรือได้หรือว่าอะไรต่างๆได้นะผมแต่นั่นแหละครับผมคือ โอ้อันตรายน่ากลัวมากแล้วก็ฝนแถวที่บ้านเราเนี่ยมันตกทุกวันเลยเนาะแทบทุกวันนะทุกคนคือแบบโอกาสที่จะเห็นแดดคือแบบน้อยมากซึ่งแบบ คือปีนี้ก็ถือว่าแบบน้ำแบบมันยังขึ้นไม่ถึงนี่นะตอนครั้งนั้นนะผมน้ำขึ้นแบบสูงแบบกว้างหมดเลยนะน่าจะเกือบถึงบ้านเรือนประชากรนู่นเลยนะทุกคนแต่มี น้ำหลายๆจุดเลยนะผมที่แบบท่วมในหมู่บ้านนะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะผมแล้วก็มีดินโคลนถล่ม ระหว่างทางด้วยทุกคนอันตรายมากโห โอเคเดี๋ยวเราไปหาดูที่อื่นต่อนะครับทุกคนว่าแบบมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนไป คนคือแบบช่วงนี้ก็คือเป็นการสัญจรที่ยากลำบากนะดูครับผมดู การที่แบบจะเดินทางอะไรต่างๆครับผม ดูครับ โอ้ อะไรจะอยากมาละ นี่นะทุกคน ดูครับต้องผ่านคือแบบอันตรายมากจริงๆนะเนี่ยทุกคน โอเคนะทุกคนคือผมอยากให้แบบทุกคนคือแบบใช้ความระมัดระวังมากๆเลยนะอันนี้คือแบบ คือไม่ว่าจะแบบคนเดินทางหรือว่าอะไรต่างๆคือแบบพอเจอน้ำท่วมอะไรต่างๆมันก็ยากลำบากคือแบบมันมีแบบหลายๆจุดนะยิ่งแบบอันนี้คือแบบสักพักหนึ่งแล้วนะผมคือแบบหลายๆวันติดต่อกันคือแบบฝนตกหนักมากทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปต่อครับผม โอ้ทุกคนคือแบบนี่นะคือแบบ น้ำแบบท่วมบ้านเรือนประชากรนะมอดูดิน้ำมันท่วมสูงมาก ใช่ไหมคุณตม
อ่าใช่
ดูคือเขาอาจจะสร้างบ้านหรือว่าอะไรคือแบบค่อนข้างที่จะแบบยากนะครับผมคือ
อ่ามา
นั่นแหละ ตมคุณทำอะไรเนี่ย
เอา
โอเคอันนี้คือขนาดแบบในหมู่บ้านนะทุกคนคือมีอีกหลายๆจุดมากๆครับผมที่แบบน้ำท่วม โอ้ โอเค
เฮ้ย
งั้นสำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็คงไม่มีอะไรมากครับผมก็เอาละสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ไปคุณน้องมา ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว